พื้นปุ่มหยุดบันทึกชั่วคราวปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมเนี่ยดีใจเป็นอย่างยิ่งนะกว่าทางซัมซุงจะทำได้นะทุกคนโอ้โหใช้เวลาตั้งมากมายนะฮะลองดู
ความเร็วในการพูด ความเร็วในการพูด 73%ความเร็วในการพูดจะ 67%ความเร็วในการพูดจะ 60%ใช้ 3 ความเร็วในการพูด 55%ความเร็วในการพูด 10%
<laughs> ช้าสุดนะเร็วสุดละ
ใช้ ความเร็วในการพูด 98 ความเร็วในการพูด 490 ความเร็วในการพูด 600%ความเร็วในการพูด 600%
โอ้โห
ใช้3นิ้วปัดขึ้นหรือใช้3นิ้ว
เอา ระดับเก่าดีกว่าปรับลงให้พอดีพอดี
ความเร็วในการพูด 89%ใช้3พื้นที่ว่าง
โอเค
แถบการนำทางความเร็วในการพูด 98%ค่าเริ่มต้น คลื่นเดียว
โอเค เหมือน TalkBack เหมือนTalkBack หรือ Accessibility สุดเลยนะทุกคน TalkBack Android 12ไม่ใช่ดิ TalkBack เวอร์ชัน12นะฮะ
หน้าต่าง
มีหน้าต่างด้วย
ปัดขึ้นหรือปัดลง ค่าเริ่มต้น ปัดขึ้นคลื่นเดียวการแตะสองครั้ง
เหมือน TalkBack เหมือน TalkBack เวอร์ชัน12เปียบๆเลยนะทุกคนลองดู
แถบการนำทางหน้าหลักปุ่ม
นี่นะฮะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้
เหมือนมากอันนี้ผมมารีวิวนะทุกคนรีวิว Samsung TalkBack ปรับระดับความเร็วแล้วก็ ปรับหน้าต่างได้แล้วนะครับทุกคน <laughs> เราไปดูการตั้งค่า TalkBack กันนะครับว่ามีอะไรบ้าง
เมนู TalkBack การพูดรายละเอียด เสียงการสั่นเตือนปิดการตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความการตั้งค่า TalkBack หาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
ผมจะไปดูฟีเจอร์ใหม่นะ
การตั้งค่า TalkBack ฟีเจอร์ใหม่ใน TalkBack เสียงส่วนหัวการตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความการพูดรายละเอียดพูดรหัสผ่านพูดรหัสผ่านเสมอเปิดใช้งานเสียงและการสั่น การควบคุมปรับแต่งท่าทางสัมผัส ปรับแต่งเมนู
ตรงนี้นะฮะ
ปรับแต่งเมนู
ผมจะมาดูฟีเจอร์ใหม่บ้าง
ปรับแต่งเมนู TalkBack หากต้องการใช้เมนูปรับแต่งตัวควบคุมการอ่านหากต้องปรับแต่งเมนูการดำเนินการสำเร็จเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายการดำเนินการแสดงเมื่อมีเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายตัวเลือกในการแก้ไขคัดลอกวางเลือกและอื่นๆแสดงเมื่อคุณเลือกกล่องข้อความ เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายลิงก์เปิดลิงก์ภายในรายการที่โฟกัส เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายการนำทางหน้าไปยังหน้าถัดไปเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายเพิ่มหรือแก้ไขป้ายกำกับแสดงเมื่อคุณเลือกรายการที่ไม่มีป้ายกำกับ การนำทางส่วนหัวยังไม่เลือกช่องทำเครื่องหมายการนำทางอ่านทีละอักขระคำบรรทัดเป็นต้น การแตะสองครั้งเพื่อ
แต่ก่อนพูดว่าไม่ได้เลือกไว้นะแต่ตอนนี้พูดว่าเลือก ยังไม่เลือก
เลือกไว้ แก้ไขเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายยังไม่เลือก แก้ไขตัวเลือกการนอนอิสระทางปิดอยู่ การอ่านส่วนหัวเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายอ่านจากด้านบนอ่านรายการทั้งหมดในหน้าจอโดยเริ่มจากด้านบน ยังไม่เลือก เลือกไว้ เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายอ่านจากรายการถัดไปอ่านรายการทั้งหมดในหน้าจอโดยเริ่มจากรายการถัดไป การแตะสองครั้งเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายคัดลอกวลีที่พูดล่าสุดคัดลอกวลีล่าสุดที่ TalkBack พูดลงนักลิปเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายสะกดวลีที่พูดล่าสุดสะกดแต่ละตัวอักษรของวลีล่าสุดที่ TalkBack พูด เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายพูดวลีที่พูดล่าสุดซ้ำฟังวลีล่าสุดที่ TalkBack พูดอีกครั้ง การแตะสองครั้งเพื่อเปิดเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายการพูดรายละเอียดเปลี่ยนความต้องการว่าจะให้ระบบอ่านออกเสียงแป้นที่พิมพ์คำแนะนำการใช้งานข้อมูลตารางกริดและข้อมูลอื่นๆหรือไม่ เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายภาษาที่พูดเปลี่ยนภาษาที่พูดแสดงเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายภาษาที่พูดเปลี่ยนภาษาที่พูดแสดงเฉพาะเมื่อคุณติดตั้งภาษาในการอ่านออกเสียงข้อความไว้หลายภาษา เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายการลดเสียงลดระดับเสียงอื่นๆที่กำลังเล่นอยู่เมื่อ TalkBack พูด เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายเสียงเตือนฟังเอฟเฟกต์เสียงขณะไปยังส่วนต่างๆเช่นเสียงบีเพื่อยืนยันการดำเนินการ เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายการสั่นเตือนรู้สึกถึงการสั่นเมื่อดำเนินการต่างๆเช่นเลือกรายการไม่ส่งผลต่อการสั่นที่มาจากแอร์ปอหรือระบบ ฟีเจอร์พิเศษส่วนหัวเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายการค้นหาในหน้าจอป้อนข้อความค้นหาเพื่อหาข้อความนั้นในหน้าจอ เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายซ่อนหรือแสดงหน้าจอซ่อนจอแสดงผลเพื่อไม่ให้ผู้อื่นมองเห็นหน้าจอของคุณในที่สาธารณะหลังจากซ่อนหน้าจอแล้วให้กลับสู่ฐานะปกติ เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายคำสั่งเสียงควบคุม TalkBack ด้วยเสียงอื่นๆส่วนหัวเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายการตั้งค่า TalkBack เปิดการตั้งค่า TalkBack เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายการตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความเปิดการตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความ ยังไม่เลือกช่องทำเครื่องหมายการทำงานของระบบไปที่แอปทั้งหมดและการตั้งค่าด่วน การแตะสองครั้ง
ไม่แค่นี้นะฮะ
ปรับแต่งเมนูปรับแต่งตัวควบคุมการอ่าน ปรับแต่งตัวควบคุมการอ่านหาการอ่านส่วนหัวเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายอักขระอ่านทีละอักขระ เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายคำอ่านทีละยังไม่เลือก เลือกไว้ เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายบรรทัดอ่านทีละบรรทัด การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายย่อหน้าอ่านทีละย่อหน้า การแตะเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายส่วนหัวข้ามไปมาระหว่างส่วนหัว การแตะเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายตัวควบคุมข้ามไปมาระหว่างรายการที่คุณโต้ตอบด้วยได้เช่นปุ่มชอบช่องทำเครื่องหมายและช่องข้อความ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายลิงก์ข้ามไปมาระหว่างลิงก์ เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายจุดสังเกตข้ามไปมาระหว่างจุดสังเกตในหน้าเว็บเช่นหลักหรือการนำทางการแตะสองครั้งเพื่อ
คล้ายๆกันกับ TalkBack เวอร์ชัน12.1 เลยนะครับทุกคน
เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายหน้าต่างข้ามไปยังหน้าต่างอื่นๆเช่นการควบคุมระดับเสียงหรือแถบนำทางการแตะเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายการนำทางที่เป็นค่าเริ่มต้นอ่านทีละรายการหน้าต่าง UI ของระบบ 10:20 น.
มันก็ ผมเลื่อนลงก็ไปที่หน้าต่างถัดไปฮะหรือUI ของระบบนะ
แถบการนำทางหน้าหลักปุ่ม ปรับแต่งตัวควบคุมการอ่านเลือกไว้ช่องค่าเริ่มต้น เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายความเร็วในการพูดเปลี่ยนความเร็วที่ท็อปเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายการนำทางที่เป็นค่าเริ่มต้น เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายการพูดรายละเอียดเปลี่ยนความต้องการว่าจะให้ระบบอ่านออกเสียงแป้นที่พิมพ์คำแนะนำการใช้งานข้อมูลตาเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายเครื่องหมายวรรคตอนเปลี่ยนว่าจะให้อ่านออกเสียงเครื่องหมายวรรคตอนและสัญลักษณ์หรือไม่ เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมาย ภาษาที่พูดเปลี่ยนภาษาความเร็วในการพูดการเลือกเลือกภาษาที่พูดซอกกะเลื่อน ระดับเสียงสูงสุด สูงสุด เลือกกะภาษาที่เครื่องการความเร็วในการค่าเริ่มต้นเลือกไว้ เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายการพูดรายละเอียดเปลี่ยน เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายเครื่องหมายวรรคตอนเปลี่ยนว่าเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายภาษาที่พูดเปลี่ยนภาษาฟีเจอร์พิเศษ เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายสอนหน้าจอซ่อนจอเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายการลดเสียง เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายเลื่อนเลื่อนไปเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายระดับเสียงการ
อ่ะไม่แค่นี้นะฮะอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้าก็คงเกรงได้ใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ปรับแต่งเมนู การตั้งค่า Audio